รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
คนเราเกิดมาต้องทำตัวให้เป็นน้ำครึ่งแก้ว ถ้าคนเราทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วคือจะอวดเก่งอวดฉลาด แต่ถ้าเราทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว คือเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆ สิ่งไหนที่ไม่รู้เราต้องกล้าถาม
จากอาชีพค้าขาย ทำให้ไม่มีเวลาดูแลที่นาของตัวเอง การปล่อยเช่านาจึงเป็นทางเลือกของธงชัยก้อนทอง ซึ่งเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะแลกมาด้วยพื้นดินที่ตายแล้ว
แต่ก่อนเคยค้าขายมาก่อนนะครับ ขายไอศครีมมาก่อน ในช่วงนั้นค้าขายดี เลยตัดสินใจเลิกทำนา ก็เลยปล่อยที่นาให้เขาเช่า ประมาณ สี่ห้า ปีเรากลับไปดูสภาพดินเราแข็งกระด้าง จากเคยดำร่วนกลับเป็นดินขาวแข็ง เราตัดสินใจเลยว่ายังไงเราก็ต้องปรับปรุงพื้นดินของเราแล้ว ถ้าเราปล่อยให้เป็นพื้นที่เสื่อมโทรมลง แล้วเราจะเอาในส่วนนี้ไปเป็นผลผลิตเลี้ยงครอบครัวได้อย่างไรก็เลยเริ่มปรับปรุงพื้นที่นาโดยการใช้พวกมูลวัวมูลไก่เป็นเป็นตัวปรับ พื้นดินก่อนครับ
ก่อนที่จะสายเกินไป ธงชัยหวนกลับมาดูแลที่นาของตัวเองอีกครั้ง แต่กว่าพื้นดินจะกลับมามีชีวิตอีกเช่นเดิม เขาไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานสักเท่าไหร่
พอดีมีน้องชายโทรมาบอกว่าการเลี้ยงไส้เดือนดีนะพี่เพราะว่าเขากินเศษผักเศษขยะตัวมูลไส้เดือนที่ได้นี่ถ้าธาตุอาหารเหมาะที่กับจะไปปรับปรุงฟื้นฟูสภาพดินก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าเลี้ยงไส้เดือนในส่วนนี้ เราก็จะได้ ทั้งสองด้านคือหนึ่งละในด้านสิ่งแวดล้อมสองเราจะได้ตัวปุ๋ยไว้ใช้
จุดประกายเล็กๆจากคำบอกเล่าของน้องชาย ทำให้ธงชัย เริ่มคิดฝากความหวังไว้กับสัตว์มหัศจรรย์ในดินที่คนมักจะมองข้าม
การตัดสินใจครั้งนั้นต้องผ่านการอบรมก่อนอบรมอยู่สามวันที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ในตำราเขาจะให้ความรู้เราเรื่องตัวไส้เดือนคือเราจะเรียนรู้ในตัวไส้เดือนว่ามีกี่ป้องผสมพันธุ์กันตอนไหนพอตัวเริ่มออกจากไข่แล้วกี่วันสามารถคัดแยกได้ ในส่วนผักนี้ มีผู้เอาโบนอนนี่เนาะ เดี๋ยวขอให้ไปใส่เดือนนี้เด้อ
ลงทุนเพียงครั้งเดียวมีปุ๋ยไว้ใช้ตลอดชีวิต และในส่วนต้นทุนด้านอาหารเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
อาหารของไส้เดือนที่เป็นขยะนี้ใช้ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเศษผัก ผลไม้เศษข้าวมีเยอะแยะตามตลาดในส่วนนั้นคือเขาทิ้งอยู่แล้วนะครับเราก็ไปขอเขา สิ่งที่เราลงทุนเพิ่มคือแค่คำขอบคุณแค่นั้นครับ
ความรู้ที่ได้จากการไปอบรมของธงชัยถูกนำมาทดลองเพาะไส้เดือนในลิ้นชักพลาสติก ซึ่งถือว่าเป็นชุดทดลองเลี้ยงสำหรับมือใหม่
คือความมุ่งหมายของอาจารย์เขาก็ให้เรามาพัฒนาการเลี้ยงนี่แหละให้เรามาศึกษาดูว่าตัวไส้เดือนเขาเริ่มวางไข่วันไหน เริ่มให้ลูกวันไหนนะครับแล้วเขาชอบอาหารชนิดใดบ้าง ในครั้งแรกเลยที่เราเอามาทดลองเลี้ยง ปัญหาก็เจอเลยตรงที่ว่าด้วยความใจร้อนเรานี่แหละ ผลที่เสียกับการเราให้เศษผักเยอะ คือทำให้ที่อยู่ร้อนเกิน เรารู้ได้เลยว่าเพราะว่าตัวไส้เดือนเขาเลื้อยออกมาตาย เราเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้อาหารใหม่ศึกษาตัวตนเขาใหม่ คือที่อยู่เก่าเรารื้อทิ้งทั้งหมด การให้อาหารก็ให้น้อยลง ทีนี้เรามาหมั่นศึกษาเขาดูว่าเออเขาชอบไหม ผลที่ได้ก็คือเขาชอบตัวอ้วนขึ้นจากความใจร้อนของเราสอนให้ให้ตัวเองเรารู้ได้เลยว่ามันจะไม่เป็นผลดีอะไรเลยนะครับ มีแต่พานจะพาเรา เสียได้หลายอย่าง
แต่การเลี้ยงไส้เดือนในลิ้นชักยังมีข้อจำกัดในเรื่องของปริมาณและผลผลิตทางการเกษตร บ่อซีเมนต์ทรงกลมที่ง่ายต่อการดูแลจึงถูกนำมาใช้ทดแทน
ถ้าเราหวังผลในการเก็บเกี่ยวมูลเขา ถ้าเลี้ยงในชั้นลิ้นชัก มันเป็นพื้นที่ที่เล็ก ก็เลยเกิดความคิดตรงที่ว่าเราน่าจะทำในบ่อที่ใหญ่ขึ้น ช่วงนั้นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สาม บ่อถึงสี่บ่อ ถ้าเราทำเป็นบ่อซีเมนต์กลม การเจริญเติบโตดีกว่า ให้ผลผลิตมากกว่า เลี้ยงได้เยอะกว่า
เมื่อความตั้งใจที่จะผลิตปุ๋ยได้ผล ถึงเวลาแล้วที่ธงชัยจะชุบชีวิตใหม่ให้กับผืนนาที่ตายไปแล้วของเขา ธงชัยนำมูลไส้เดือนที่บ่มเลี้ยงมานานกว่าสามปี มาลงในแปลงนาที่เคยเต็มไปด้วยสารเคมี
จากดินของเราที่มันเป็นหน้าดานแข็งๆเป็นก้อนใหญ่ๆ พอเราใช้ร่วมมูลไส้เดือนไปปรับสภาพแล้ว จะทำให้ดินแยกตัวออก ปีที่สองปีที่สามรู้ได้เลยว่าได้ผลจริงๆ ดินร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ผลผลิตต่อปีเพิ่มขึ้น ข้าวก็งามขึ้น พื้นที่นา สิบสอง ไร่ ณ ปัจจุบันได้ข้าว แปด ตันกว่า ก็ถือว่าพอใจ จากที่คนอื่นที่เคยดูถูกเรา เขาบอกว่าอ้าวสักวันหนึ่งเดี๋ยวมันจะพาลูกเมียมันกินเกลือ ในจุดนี้ เราเริ่มตั้งใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่า
จากความตั้งใจแรก เพียงเพื่อที่จะเลี้ยงไส้เดือนไว้ทำปุ๋ยปรับสภาพพื้นดิน เปลี่ยนเป็นความตั้งใจที่ใหญ่ขึ้น จนเกิดเป็นแนวคิดเลี้ยงไส้เดือนเชิงธุรกิจขึ้นมา
จากพื้นที่นาของเราที่มันเสียมันกลับดีขึ้นมา เกษตรกรที่อยู่ข้างเคียงให้ความสนใจเขาก็มาถาม ถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรปรับปรุงพื้นที่นาถึงได้ดีขึ้นจัง เราก็บอกเขาว่าเราใช้มูลไส้เดือนเป็นตัวปรับดินของเรา พอเขาซื้อไปใช้เขาได้ผล ในตรงนั้นคือคือจุดประกายให้เราเลย ว่าเราเราต้องมุ่งทางนี้แล้วล่ะ
มันเป็น อาชีพที่ยังไม่ยังไม่ คนเขายังไม่นิยมทำกัน ธุรกิจตรงนี้ที่พ่อทำ เขาเขามันมันเป็นประโยชน์มาก คือหนึ่งประโยชน์แก่ครอบครัว ประโยชน์แก่แก่ส่วนรวม แล้วก็ประโยชน์แก่สิ่งแวดล้อม
เราก็คิดว่าถ้าเราทำเป็นบ่อยาว เราน่าจะได้มูลไส้เดือนเยอะขึ้น ลักษณะเด่นของเขาคือเก็บมูลได้เยอะ เลี้ยงได้เยอะ การเก็บเกี่ยวต่างๆก็ง่ายสะดวกสบาย
ลักษณะบ่อเลี้ยงแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างประมาณ หนึ่ง เมตร ความยาวแล้วแต่ความต้องการ ลึกไม่เกิน ห้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งจะสะดวกในการจัดการได้ดี
เฉพาะที่ฟาร์มเราจะใช้พวกกาบมะพร้าวสับร่วมกันกับก้อนเชื้อเห็ดเก่า เพราะว่ากาบมะพร้าวสับเขาจะมีคุณสมบัติคือเก็บความชื้นได้ดี ในส่วนนี้เขามีพวกโรงเพาะเห็ดอยู่ใกล้คือพวกแม่ค้าเขาทิ้งอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ได้ซื้อเขาเลย เขาให้เราฟรี ในส่วนที่เรานำมาใช้คือไม่ต้องลงทุนอะไรเลย การที่เรานำสองอย่างมาใช้ร่วมกัน เป็นผลดีในส่วนที่ว่าเขาจะให้ความพรุนขึ้นอยู่ไส้เดือนเขาจะขึ้นลงสะดวกสบาย เศษผักเศษอาหารจากตลาดที่มันมีสารเคมีเยอะๆ เพราะว่าในส่วนที่เขาเอาไปให้วัวกิน วัวตาย หมูกิน หมูตาย ไก่กิน ไก่ตาย การที่เรานำมาให้ไส้เดือนกิน ถามว่าตายไหมไม่ตาย เรานำตัวมูลเขาไปตรวจหาค่าธาตุอาหาร และตรวจหาในส่วนที่สารเคมีตกค้างว่ามีไหม ผลสรุปออกมาก็คือไม่มี ไม่มีสารเคมีตกค้างเลยครับ เป็นสัตว์ที่มหัศจรรย์มากครับ
ไส้เดือนที่ธงชัยเลี้ยงมีอยู่สองสายพันธุ์ คือสายพันธุ์ African Night Crawler และสายพันธุ์ Tiger ขนาดบ่อหนึ่งตารางเมตร สามารถปล่อยไส้เดือนได้ประมาณ สามพัน ตัว
สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงอยู่มีอยู่สองสายพันธุ์ครับ คือสายพันธุ์ African Night Crawler แล้วก็สายพันธุ์ Tiger แอฟริกันนี้จะเป็นตัวใหญ่ มีลักษณะกินแบบเดินหน้าไปเรื่อยๆ ส่วน Tiger เขาจะกินอยู่ด้านล่าง จะเป็นตัวเล็ก พอเราเลี้ยงเข้ากันด้วยสองสายพันธุ์ ในบ่อเลี้ยงจะไม่ค่อยมีปัญหา ไส้เดือนบ้านเราไม่สามารถเลี้ยงได้นะครับ เพราะว่าไส้เดือนบ้านเรา เขาจะวางไข่เป็นช่วงฤดูเดียว คือช่วงหน้าฝน พอเขาวางไข่เสร็จ ตัวไส้เดือนก็ตาย แต่สายพันธุ์ที่เราเลี้ยง คือเขาไม่ตาย เขาจะมีอายุอยู่ที่ประมาณ สิบหก ปี เหมาะที่เราจะนำมาเพื่อกำจัดขยะเพื่อผลิตปุ๋ย เหมาะมากครับ
หลังจากเลี้ยงไส้เดือนนานต่อเนื่องประมาณสองเดือน จะเริ่มสังเกตเห็นไข่เกาะเป็นกลุ่ม ลักษณะเหมือนเม็ดแมงลัก จากนั้นอีกประมาณ ยี่สิบ วัน จะเริ่มฟักเป็นตัวอ่อนออกมา ในช่วงนี้สามารถกู้บ่อเพื่อเอาปุ๋ยได้ทั้งหมด
ในส่วนนี้เราก็จะได้มูลไส้เดือน ได้ตัวไส้เดือนที่เพิ่มขึ้น การเลี้ยงประมาณ หนึ่งแสน ตัว การเก็บกู้มูลครั้งหนึ่ง จะได้ไม่น้อยกว่า ห้า ตัน จะอยู่ที่กิโลละ ห้า บาท ปีนึงจะได้อยู่ประมาณเกือบ สองร้อย ตัน เพราะว่าต้นทุนอาหารไส้เดือนก็คือเศษขยะที่เราได้มาจากตลาด ซึ่งเราไม่ได้ซื้อเลย
ปุ๋ยมูลไส้เดือนจะมีลักษณะเป็นเม็ดร่วน ละเอียด โปร่งเบา มีความพรุน ระบายน้ำและอากาศได้ดี มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าเฮ็ดงานต่ำ
มีธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมาก
คือต้อง
เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส กำมะถัน แคลเซียม และธาตุอาหารอื่นๆ
ใหญ่
แบบใหญ่
เออ
เฮ็ดให้ลูกดกเนาะ
ครับ
นี่สภาพดินสภาพดินแบบนี้คือมัน
แม่น
มันมีหินหลาย
หินหินหลาย
ครับ
หินหลาย อืม
ถ้าเป็นสภาพนี่คือเป็นดินคล้ายๆดินลูกรังดินมีหินเยอะ
อืม
เออถ้าดินดินประมาณนี้คือเขาจะบ่เก็บกากธาตุจุลินทรีย์ไว้ในดิน
ประสบการณ์ชีวิตจากการเลี้ยงไส้เดือน
ในส่วนนี้ผมแนะนำให้พี่ ปรับสภาพดิน
เปิดกว้างสำหรับคนที่สนใจอย่างไม่ขาดสาย
ด้วยการใช้ปุ๋ยหมักใส่เอง การลดต้นทุนของพี่
คณิตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องพื้นดิน กลายเป็นปัญหาที่หนักใจในการทำกินของเขา
คือที่เข้ามาปรึกษามาถามกันในส่วนนี้คือดินเขาปลูกพืชไม่ขึ้นเขาก็มามาปรึกษาแล้วว่าเออสำหรับดินดินผมเป็นลักษณะนั้นลักษณะนี้เกิดปัญหากับดินเปิดเกิดปัญหากับพืชที่เขาปลูก
เป็นดินที่มีลูกรังเยอะ ได้รับคำแนะนำจากธงชัย เอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักมาทำ โดยใช้ปุ๋ยไส้เดือนเป็นหลัก เมื่อทำแล้วรู้สึกว่าต้นที่มันโตช้ามันก็เริ่มแทงยอด เห็นประมาณสักสองเดือนหรือสามเดือนมันจะเห็นผล มันทำให้เราถึงรู้ว่า คือเราเชื่อเพราะเราทำ เชื่อจากการทำของเราแล้วเราก็เห็นต้นมะนาวเรามันงาม ออกดอก
เพื่อนคนอื่นแนะนำให้ใช้ปุ๋ยเคมีชนิดนี้สูตรนี้ยี่ห้อนี้แกก็บอกว่าแกซื้อมาใช้หมดทุกอย่างมันไม่ได้ผลในส่วนนี้ไม่ได้ปรับปรุงเยอะมูลไส้เดือนมีผสมเข้ากับดินที่แกมีอยู่นะครับก็แค่นี้ก็ใช้ได้เลย มันเป็นความสุขมากครับสุขที่เรามี มีการได้ให้เขา สุขที่เขาได้ให้เราในส่วนที่เราแลกเปลี่ยนกันเพื่อเติมเต็มในสิ่งใหม่ๆเรื่อยๆครับ
อีกหนึ่งความสุขของธงชัย คือการได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการเกษตร และการได้ให้ในสิ่งที่ตนเองทำได้ หากย้อนกลับไปในอดีต การกล้าที่จะก้าวเป็นสิ่งที่ท้าทายไม่ใช่น้อย แต่ก็ได้อะไรมากกว่า นั่นคืออาชีพที่มั่นคงที่เปลี่ยนชีวิตและผืนดินของเขา
ถ้าเราเดินตามแนวพระราชดำริของในหลวงท่าน การดำเนินชีวิตเราคือจะไม่ประมาทเลย จากการที่เรากล้าเดินกล้าก้าวข้ามคำว่ากลัวมา เรารู้เลยว่าเราน่าจะตัดสินใจตั้งนานครับ
เกษตรกร ถ้าถามคนอื่น ผมก็ไม่รู้ว่าลำบากของเขามันแค่ไหน แต่ถ้าถามผมลำบากแค่นี้ มันไม่ลำบากนะครับ คือหนึ่งพ่อท่านจะพูดเสมอ ในเมื่อคนหนึ่งล้มเหลว ไม่เป็นไร เอาใหม่ เป็นกำลังใจให้ สู้กันต่อ
ด้วยความรักในส่วนที่เราเรารักผืนดิน เรารักธรรมชาติ เรารักสุขภาพ ถ้าเรามีปุ๋ยดี ดินเราก็ดีขึ้น ผลผลิตที่ได้ปลอดสารก็คือสุขภาพเราดี ดินที่ดีคือมรดกอันล้ำค่าเพื่อลูกเพื่อหลานข้างหน้า
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองส่องหวัง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาน
กี่คนหอบฝันทวนทาง
คนหอบฝันทวนทางหวนคืนมาซบแผ่นดิน แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยินหอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน
เรา
เรา
หอม